นี่ไปที่เรื่องของรถกระบะดัดแปลงเอามาตัดผมหรืออะไรยังไงนะ
ค่ะ ตัดผมอยู่ริมถนน เป็นแบบว่าเป็นร้านตัดผมเคลื่อนที่เลยเจ้อยู่ที่พิจิตรเนี่ยเห็นมาแต่ไกลรถเอ็นวี
แล้ว นี่ไง รถ เอ็นวีเอ็นวี
ตัดผมชายสไตล์วินเทจค่ะเจ้
เหรอนี่สังกะสีเลย
อ๋อ ใช่
โอ้โห
นี่เขาตระเวนเขาไม่ได้จอดอยู่ที่เดียวนะตระเวนไปหลายที่ด้วยนะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรเราเลิศเลิศเลิศอ่ะคุณผู้ชมคะไปดูรายละเอียดกันค่ะ
อืม
ตายแล้วดูนี่นะคะคุณผู้ชมคะเดินทางผ่านไปผ่านมาที่บริเวณริมทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดเขาทรายสักเหล็กนะ
ค่ะ
เยื้องตรงอบตหนองปลาไหลอ่ะอยู่ที่อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตรคุณผู้ชมจะไปเจอนี่เลยภาพคุ้นตานะจะเป็นรถกระบะยี่ห้อนิสสันด้วยอ่ะรุ่น
อืม
เอ็น วี เขาดัดแปลงสภาพกระบะท้ายให้เป็นร้านตัดผมชายเคลื่อนที่แล้วจอดอยู่ริมถนนน่ะซึ่งก็จะเป็นภาพที่แบบอุ้ยใครอยู่แถวนั้นชาวบงชาวบ้านจะแบบชอบมาก
อืมกลายเป็นภาพชินตาไปแล้วนะเจ๊นะ
เนาะ ใช
ที่นี้ทีมข่าวเรื่องดีๆทั่วไทยของเราก็ไม่รอช้านะคะ ลงพื้นที่เข้าไปสอบถามก็พบว่า เอ๊ะ รถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นของคุณสำราญอินถึกนะคะ อายุสามสิบเจ็ด
อืม
ปีค่ะ เป็นชาวตำบลหนองปลาไหลอำเภอวังทรายพูนที่จังหวัดพิจิตรนี่แหละกำลังตัดผมให้กับลูกค้าอยู่เลยนะ ลูกค้าที่มารอคิวก็มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเนี่ยมารอคิวใช้บริการหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
คุณพี่สำราญบอกว่าเดิมเลยเนี่ยเขาเป็นช่างตัดผมอยู่ที่แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมนวธานี
ค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่ว่าภาระไงที่จะต้องดูแลคุณพ่อที่ตอนนี้เริ่มแก่ชราแล้วก็เลยตัดสินใจเลยว่าเรากลับบ้านเกิดดีกว่า
อืม
ไปดูทำเลแถวริมทางหลวง
ค่ะ
ว่าจะมีร้านขายขนมถังแตก
ค่ะ
เป็นรถแบบมอเตอร์ไซค์แบบพ่วงข้างก็ได้เป็นร้านหนึ่งเขาบอกขายดีมากน้องมีลูกค้าเนี่ยมาจอดแวะซื้อเป็นประจำเลยนี่คุณพี่เขาลงเป็นพื้นที่
อืม ค่ะ ใช่เขาก็เลยมีแนวคิดนะคะว่าจะเปิดร้านตัดผมแบบเคลื่อนที่สักร้านหนึ่งให้มันอยู่ใกล้ๆกันกับร้านเมื่อสักครู่เนี่ยเจ๊
เลิศ
แบบว่ามาเช้าแล้วก็เย็นกลับเลยก็ได้
เนาะ
ตัดสินใจนำรถ เอ็น วี ของตัวเองเนี่ยมาต่อเป็นตู้เปิดข้างได้ด้วยปูพื้นด้วยไม้อัดนะคะแล้วก็ติดกระจกเงาทีนี้ก็นำเก้าอี้เนี่ยแบบตัดผมชายเนี่ยขึ้นไปไว้บนกระบะยึดให้แน่นอีกทีหนึ่งนะคะเจ๊
ค่ะ อ๋อ ข้างล่างนี่เราต่อคิวหรือ
ต่อคิวค่ะเจ๊
โอ้โห คุณผู้ชมนี่แล้วก็มีแบบอุปกรณ์ตัดผมครบครันนะแรกๆเริ่มเริ่มเนี่ยคุณผู้ชมก็อาจจะไม่ค่อยมีลูกค้ามาเท่าไหร่นักหรอกแต่พอเริ่มมีลูกค้าวันละประมาณห้าคนสิบคนอะไรอย่างเงี้ยปากต่อปากเลยเนาะก็พูดกันแบบนี้มาตัดมาตัดซี่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เลยกลับกันนี่ดูสิคนมาจองคิวกันยาวเลยทำให้รายได้ดีมากในปัจจุบัน
ค่ะ จริง อืม
อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบห้าคนต่อยี่สิบคน
โอ้โห
ต่อวันเลยนะ
ทีนี้เรามาดูราคาค่าบริการตัดผมกันสักหน่อยว่าทำไมแบบว่าโอ้
คนเยอะ
คนติดใจขนาดนี้คะเจ๊คะ
ก็นี่ไงราคาเด็กเริ่มต้นสามสิบบาทเด็กนะ
อืมค่ะ
เด็กโตเด็กโตอันนี้ก็ไปไปถามคุณพี่ตัวเองแล้วกันว่าอะไรเด็กเล็กอะไรเด็กโตนะคะว่าอายุประมาณเท่าไหร่เด็กโตสี่สิบบาทผู้ใหญ่หกสิบบาทตัดวินเทจลวดลายบุกตรงนี้เขามีเน้นลายไง
ค่ะ อ๋อมี
น้องจะแบบจะเล่นไถเป็นเส้นเป็นรูปลายกระหนกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบว่าเป็นอาร์ตอาร์ตศิลปะ
แปดสิบบาท
ค่ะ
ขอเสียค่าอาร์ตนิดนึงแปดสิบบาท
อืมแปดสิบบาทนะคะเจ๊
อ่ะปาจองคิวกัน
จองคิวกันเลยใครสนใจนะคะจองคิวบริการตัดผมชายถึงบ้านแล้วก็ไปบริการถึงโรงเรียนด้วยนะคะโทรไปเลยนะคะศูนย์
ค่ะ อ่า
เก้า เจ็ด หนึ่งสี่สองเก้าศูนย์แปดเก้า นะคะ ตัดทุกวันนะคะเจ๊ขยันมาก
อ๋อเหรอไม่หยุดเลยเหรอ
ไม่มีวันหยุดเลยล่ะค่ะ
ได้เลยคุณผู้ชมปาอุดหนุนกันแม่ถ้าทางจะฝีมือดีโกนหนวดด้วย
ใช
ออกคุณพี่เขารับโกนหนวดด้วย
่ ก็แบบว่าครบเซตนะคะเจ๊บริการเต็มที่ทั้งหน้าเลย
เลิศ เลิศเลิศเลิศอ่ะอ่ะอ่ะ